ได้ยินเสียงแล้วพี่นะ เห็นไหม คือได้ยินเสียงเฮ้ย พี่ พี่เราเจอคนแบบ อันนี้คือ ฮะ ยังไง อย่างงี้ ขอให้ผมเต้นนะ อย่างงี้ อย่างงี้อ่ะ ปล่อยลงลงไป สวัสดีครับสวัสดี พี พี เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะผมก็ วันนี้เนี่ยจะพาพี่เนี่ยมาสำรวจบ้านร้างกันนะผมก็ไม่ได้มาล่าผีแต่อย่างใดนะ จะพาพี่เนี่ยมาตามหาคนบ้าซึ่งบ้านร้างแห่งเนี่ยผมเนี่ยเคยพาพี่มาหลายรอบละแต่ก็ไม่ได้มานานมากๆแล้วครับพี่ไม่ได้มาไม่รู้ว่ากี่เดือนแล้วนะเผื่อเนี่ยอาจจะเกือบปีด้วยซ้ำไปนะผม ก็บ้านหลังเนี่ยเห็นน้องจินนากับน้องเบนบอกว่า มีคนบ้าหรือว่าคนสติไม่ดีเนี่ยอาศัยอยู่นะครับพี่ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะแต่ว่าเป็นคนแบบสติไม่ดีแล้วก็ไม่รู้ว่าผมเคยเห็นหรือเปล่าเพราะว่าแถวหมู่บ้านผมก็อาจจะมีคนสติไม่ดีอยู่คนสองคนได้รอดเหมือนกันนะ ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะว่าเป็นคนที่ผมเนี่ยเคยรู้จักหรือว่าเคยเห็นหรือเปล่านะพี่ๆนะ อืมเห็นเห็นจินดาบอกว่ามันเขาแบบเขาชอบทำตัวตลกตลกนะพี่นะแล้วก็อาศัยอยู่ในบ้านร้างหลังนี้ด้วยก็คืออาจจะไม่ได้อาศัยอยู่ในถาวรอาจจะแบบ อาศัยอยู่แบบแค่ชั่วครั้งชั่วคราวอะไรแบบนี้นะมั้งผมเองก็ยังไม่เคยเจอเหมือนกันนะวันนี้ก็เลยจะมา อ่าตามหาคนสติไม่ดีนะผมไม่ได้มาล่าผีหรืออะไรนะจะมาดูนะครับผมว่าเขาเป็นอยู่ยังไงนะ โอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะครับพี่ๆก็มาถึงกันแล้วครับผม เราจะมาดูนะว่าจะ เจอคนบ้าจริงหรือเปล่านะพี่แต่ก่อนอื่นเลยนะพี่นะ คือจะบอกว่าที่แห่งนี้เนี่ย นอกเหนือจากคนบ้าแล้วเนี่ย มันมีคนเสียชีวิตอยู่จริงๆนะพี่นะบ้านหลังนี้นะ ก็เราจะมาสนใจแต่คนบ้าเดียวก็ไม่ได้นะผมเองก็ระแวงกันนะพี่นะ น้องจินดาบอกว่ามานี่ไม่เจออะไรนอกจากคนบ้านะแต่ผมเองก็ยัง มีความรู้สึกกลัวๆอยู่นะ ยิ่งผมเคยมาเมื่อนานแล้วตอนกลางคืนเนี่ย เราเจอจริงๆนะพี่เป็น อ่า ผีเด็กนะครับผมตัวเล็กๆแล้วก็ มันค่อนข้างที่จะน่ากลัวพอสมควรนะ โอ้โหไม่ได้มานานนะพี่นะ จำได้ว่าเมื่อก่อนมันมีพวกหน้าต่างหรือว่าอะไรอยู่นะแต่ว่าตอนนี้มันจะโดน รื้อออกไปนะครับผม มีคนอยู่ไหมครับ ตรงนี้ก็น่าจะมีอ๋อมีน้ำอยู่ครับพี่ นี่นะแล้วก็เดี๋ยว จะให้พี่ได้ดูนะ เดี๋ยวไป เอารอบก่อนยังไม่เจออะไรนะ เดี๋ยวจะให้พี่ได้ดูว่า ด้านล่างเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะพี่นะ ด้านล่างเนี่ยมันมีพวกสิ่งของที่ เกี่ยวกับอ่าพวกโต๊ะหมู่บูชาอะไรเนี่ย ลอยอยู่ด้านล่างนี้นะผม คือตอนนั้นมันมีน้ำเยอะไงผมก็เลยไม่ไม่ได้ลงไปนะแต่มันมีจริงๆนะผมเคยลงไป อ่า มีพวกโต๊ะหมู่บูชาหรือว่าพิธีกรรมอะไรสักอย่างเนี่ยมันลอยอยู่ด้านล่างนี่นะครับผม เราจะสนแค่เรื่องคนบ้าเดียวไม่ได้นะเพราะผมเองก็ระแวงเหมือนกันนะ เพราะที่แห่งเนี้ยมันเคยมีคน เสียชีวิตจริงๆนะแล้วก็นี่ ร่องรอยกระจกแตกนะผมไม่รู้ว่าคนสติไม่ดีทำเอาไว้หรือเปล่า อ่า เหมือนจะมีคนอยู่นะพี่ดูจากร่องรอยนะครับผม ขี้ข้างเขาเนี่ยมันมีโดนรอยเหยียบหรือว่าอะไรเนี่ยแหละ สวัสดีครับ เดี๋ยวดูก่อน จะเอาให้ชัวร์ๆนะพี่นะ ไม่ชัวร์นี่หนักเลยนะ แอบเหมือนจะแอบนะ เฮ้ย มีคนอยู่ไหมครับ โหล มันล็อกนะพี่ห้องนี้ผมจำได้อยู่มันล็อก นานมากแล้ว ให้มีเสียงนะเมื่อกี้เนี่ย มีคนอยู่ไหมครับ โหล จะลงเฮ้ย ใช่คนบ้าวะผมมาตามหาคนบ้านะ แต่ว่า ใจคอไม่ดีแล้วพี่ อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะว่าที่นี่แห่งนี้ ไม่ได้มีแค่คนบ้านะ มีคนอยู่ไหม ที่แห่งนี้ไม่ได้มีแค่คนบ้านะพี่นะ ที่ผมบอกไป ว่ามันมีมากกว่านั้น แล้วก็ตรงนี้ถ้าพี่ๆยังจำกันได้นะ มีศพ สีดำเมี่ยม ตกโดนฝังอยู่นะ ตอนนี้เหมือนกิ่งไผ่เนี่ยมันล้มลงมาทับนะครับผม ลุง ลุง เริ่มกลัวแล้ว ประตูก็ไม่มีนะ จริงประตูหาย แกไปอยู่ไหนวะ ดูว่า คุณลุงเขาจะย้ายออกไปแล้วหรือเปล่าเนี่ยผมไม่มั่นใจนะพี่นะ เพราะว่าที่ผมก็ไม่ได้มาวันสองวันเปล่าไม่รู้นะก็หลังจากที่น้องเบสบอกเนี่ยผมก็ใช้เวลาวันสองวันถึงจะมาที่นี่นะ แกอาจจะไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วก็ได้นะเพราะว่าผมไม่ไม่เห็นแกเลยนะผม แต่ว่า เรื่องความเฮี้ยนในที่นี่ก็ ต้องบอกก่อนว่าที่นี่ก็ไม่ได้เป็นสองรองใครเหมือนกันนะเพราะว่าที่เอ้ย ที่แห่งนี้ไม่ได้มีแค่แบบ คนสติไม่ดีอาศัยอยู่นะมีอย่างอื่นที่อาศัยอยู่อีกมากมายเลย มีทั้งผีเด็กแล้วก็เหมือนเป็นคล้ายๆแบบคนที่เล่นคุณไสยมนต์ดำนะ จนแบบแกนะเสียชีวิตแล้วก็โดนฝังอยู่ข้างใต้เนี่ย เฮ้ย เสียงอะไรวะ ไปดูพี่เฮ้ย มีเสียงนะ ได้ยินเสียงนะพี่นะ เห็นไหม คือได้ยินเสียงเฮ้ย ผมว่าไม่ใช่คนบ้าแล้วพี่ ไม่น่าใช่คนบ้าแล้วพี่ คนบ้าน่าจะไม่อยู่นะเฮ้ย เสียงคนเดิน ระแวงห้องน้ำนี่ก็ระแวง เฮ้ย พี่ เจอแล้ว ตอนแรกผมกลัวแล้วพี่ ผมเจอแล้ว สวัสดีครับสวัสดี เฮ้ย พี่เราเจอคนบ้าแล้วพี่ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย สวัสดีครับสวัสดี มันเป็นคุณลุงนะพี่นะ น่าจะยังไม่แก่มาก เฮ้ย สวัสดีครับ ไปไหนวะ เอ้า ไปอยู่ตรงนั้นน่ะ เฮ้ย พี่เราเจอคนแบบ อันนี้คือ
มันเต้นด้วยกันไหม
อะไรนะครับ
มันเต้นด้วยกัน
ไม่เต้นเต้นเลยครับเต้นเลย เดี๋ยวผมจะลอง
ไม่มี
อันนี้ผมขออนุญาตนะพี่เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนนะ อู้ขออนุญาตพี่เดี๋ยวเราจะเข้าไปหาเขาดูนะ ไม่รู้ว่าเขาจะลองคุยกับเราหรือเปล่า เดี๋ยว สวัสดีครับสวัสดี
เขาทำอะไร
ตั้งกล้องเฉยๆครับตั้งกล้องจะมาคุยกับพี่เดี๋ยวแป๊บนึงขอดูกล้องก่อนนะ เออนะ เราเจอคนบ้า ไม่ใช่คนจะบอกคนบ้าก็ดูน่าเกลียดนะพี่นะก็เอาแบบ คนไม่สมประกอบนะพี่นะ สวัสดีครับ สวัสดีไม่ทำร้ายผมใช่ไหมเนี่ย
ไม่เจอไม่เจอ
ไม่ทำร้ายนะ เป็นไงแล้วเป็นไงมาไงถึงมาอยู่นี่เนี่ย กินอะไรยัง
เสียงอะไร
เสียงอะไรอ่ะ
ไม่ไหม ไม่เสียง
มีเสียงอะไรด้วย
ใช่
คือตรงนี้มันมันปกติแล้วถ้ามันมีเสียงอะพอตรงนี้เนี่ยไม่มีมีคนอยู่ด้วยไง ทำอะไรเนี่ยแล้วกินอะไรยังเนี่ย
เจอแล้ว
กินแล้วเหรอทำอะไรอยู่นี่ทำอะไรอยู่
เต้นเต้น
เต้นอยู่เหรอ
เต้น
ไปอยู่ในมาผมตามหาไม่เจอเลย
ลองลองลูก
ลุงชื่ออะไรครับเนี่ยชื่ออะไร
อารมณ์ดีอารมณ์ดี
ชื่ออารมณ์ดี ชื่ออารมณ์ดีนะครับพี่
อารมณ์ดี
ก็
เต้นด้วยกันไหม
อะไรนะ
เต้นด้วยกันไหม
เต้นด้วยกันไหมเต้นยังไง
ฉันเป็นอามาประชาชนไม่มี
เต้นอย่างเงี้ย
ไม่ใช่คนไม่ดีประชาชนไม่มี
ไม่เอาผมไม่เต้นเลย
เคยฟังไหม
ผมเต้นยังเคยฟังอยู่เคยฟังอยู่ร้องเป็นด้วยเหรอ
ประชาชน
วันนั้นว่าจะทำยังไง
ไม่ใช่คน นี่นี่นี่
ฮะ ยังไง
ฉันเป็น
อย่างงี้
ประชาชน
ขอให้ผมเต้นนะ
ไม่ใช่คนไม่ดี
อย่างงี้
ประชาชนไม่มี
อย่างงี้
ใช่ใช่ใช่
เต้นอย่างงี้แค่เนี้ยแล้วก็ร้องเพลง
ฉันเป็นอามาประชาชนไม่มี
อ่ะ ว้าว ปล่อยลงลงไป ลง ลงลงลง
เดี๋ยวอะไร
สียงอะไรนะเมื่อกี้ลุงทำโดนเลยอะ เฮ้ย ลุงไปแล้ว เฮ้ย ไปไหนแล้ววะ กลัวอะไรผมมากลัวลุง อะไร แป๊บนึง เสียงอะไรเมื่อกี้เหมือนหินกระเด็นใส่เมื่อกี้ ลุงอะไรอะ เสียงอะไรไม่มีอะไรแล้วเมื่อกี้ลุงทำโดนไง เตะโดนหินเมื่อกี้มั้ง ผมก็ตกใจ แล้วอยู่มาขี่หลังผมทำไมเนี่ยหือ แล้วตัวเขาแบบค่อนข้างที่จะมอมแมมนะพี่นะเสื้อเหมือนเขาจะมีกลิ่นนิดหน่อยนะ ก็เป็นพวกกลิ่นดินกลิ่นดินอะไรเงี้ยนะพี่นะ
ไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัว ฮะ ไม่ต้องกลัว โอ้โหขั้นหนักเลยพี่นะ เนี่ยเอ้ย เอ้ย
เสียง เสียง
เสียงอะไรอะ อย่าไปยุ่งกับประตูนั้นนะอย่าไปยุ่งนะ ประตูนั้นอย่าไปยุ่ง
โอ้ยจะไปละ
ประตูนั้นอย่าไปยุ่งนะ ไอ้ลุงอยู่คนเดียวเหรอ เหมือนเขาจะกลัวดูนะพี่นะตอนนี้อารมณ์เปลี่ยนแล้วนะ จากที่ร่าเริงตอนนี้เริ่มจะกลัวละ ลุงลุงไม่ต้องกลัวนะ ลุง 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 ลุงครับ ลุงครับ ลุงไม่ต้องกลัวผมอยู่นี่ลุง ไปไหนแล้ววะ ลุง ลุง เฮ้ยเฮ้ย ลุง ตกใจตกใจลุง ลุง ลุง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  ลุงลุงไม่ต้องกลัว ลุงครับ พี่ครับนี่คืออาการของคนแบบนี้นะ เหมือนเขาเจออะไรมา ไม่ต้องกลัวผมอยู่นี่ลุงไม่ต้องกลัวผมอยู่นี่ เฮ้ย นี่นะพี่นะเหมือน อารมณ์คล้ายๆคนผีเข้าผีออกนะอาการแบบนี้เหมือนว่าเขาเจออะไรมาเยอะนะพี่นะ อยู่ๆอ่ะ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว คนคนหนึ่งนะจะเป็นบ้าหรือว่าเป็นคนสติไม่ดีได้เนี่ยต้องผ่านอะไรมา เยอะมากเลยนะพี่นะ โอเคโอเคครับผมสวัสดีฮะแต่ผมเต้นด้วยนะผมเต้นด้วยนะไม่ต้องกลัวนะผมเต้นด้วยเต้นเป็นเพื่อน แต่ผมเต้นเป็นเพื่อนนะ เออเออร้องเพลงกันร้องเพลงผมฟังไงร้องเพลงผมฟัง เออ อ่ะเออ โอเคอารมณ์ดีอารมณ์ดีลุงอารมณ์ดีใช่ไหม เอออารมณ์ดีนะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ก็ที่บอกนะคือจะเป็นบ้าได้ไม่ใช่ง่ายๆพี่นะต้องผ่านอะไรมาเยอะแยะเลยนะ อยู่ๆเขาจะเป็นบ้าแล้วก็ไม่ใช่นี่นะ ก็สงสารแกนะเจอแบบนี้ ลุงมีลูกมีเมียไหมเนี่ยมีครอบครัวหรือเปล่า ฮะ เออ โอเคเราจะไม่ถามอะไรเยอะขนาดนั้นนะ รู้สึกว่าลุงเขาแล้วก็อาจจะแบบ ปรับอารมณ์แบบเขาปรับอารมณ์ไม่ทันนะพี่นะ กินอะไรยัง ฮะกินข้าวยัง กินข้าวใช่ป่ะอืมไม่ได้เอาอะไรมาให้ลุงเลย แล้วเป็นไงเนี่ยลุง ลุงอารมณ์ดีใช่ไหม อะ ดูนี่คือเขานิ่งเลยนะ ลุงอารมณ์ดีใช่ไหมครับนะผมจับมือผมจับมือผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลุงลุงลุง ลุง ลุงลุง ลุง ลุงวางลงวางลงลุง ใจเย็นใจเย็น โอ้ย โอ้ยเต็มเต็มเลย ลุง ลุงต้องตายแล้วผมเองเต้นด้วยกันเมื่อกี้น่าจำไม่ได้เหรอ ลุงลุงใจเย็นใจเย็นนะ ร้องเพลงร้องร้องเพลงร้องเพลง ร้องเพลง ลุงอารมณ์ดีไหมเหรอ ใจเย็นนะลุงนะใจเย็นนะใจเย็นลุงยัง ใจเย็นนะเดี๋ยวผมจะเข้าไปนั่งเป็นเพื่อน ใจเย็น ก็อย่างว่านะพี่นะผมก็เข้าใจเขานะแต่ว่าไม่เข้าใจเขาถือมาทำไมไม้เนี่ย เขาไล่ผมนะ ต้องถอยก่อนนะพี่นะเฮ้ยลุงลุงลุง ชักเหรอ เฮ้ยลุงก็ล้ม จะไปช่วยลุงไม่ได้ทำร้ายลุงครับ เอออารมณ์ดีอีกละ โหแต่เจ็บบ้างเลยเมื่อกี้เขาโยนขาผมเมื่อกี้โคตรเจ็บเลย โอเคเดี๋ยว ผมกลับก่อนดีกว่า ผมกลับก่อนนะงั้นน่ะ ผมกลับก่อนนะ นิ่งอันนี้คือน่ากลัวนะพี่ทรงเนี้ยน่ากลัวนะ ผมกลับก่อนนะอย่างนั้นน่ะ โอเคงั้นกลับไปนะกลับจริงนะ จะโยนผมพี่ พี่ผมผมขอถอยก่อนนะพี่นะผมกลัวนะ ก็ไม่ได้กลัวใครนะแต่คือเหมือนเขาแบบอารมณ์แบบผีเข้าผีออกอะไรเงี้ยเราก็จะ ไว้ใจเขามากไม่ได้นะพี่นะ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเดินทางกลับก่อนเดี๋ยวเอาไว้วันหลังจะมาเยี่ยมลุงใหม่นะ แต่ดูแล้วถ้าเราคุยลุงคุยกับลุงเขาดีๆเนี่ยลุงเขาก็คุยดีกับเรานะเราก็เหมือนว่าอารมณ์ดีสมชื่อนะแต่บางครั้งก็อาจจะ มีอารมณ์เสียบ้างนะพี่ดู โอเคเดี๋ยวจะกลับก่อนนะพี่เดี๋ยวเอาไว้เจอในคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาเยี่ยมลุงใหม่ครับผม